สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครกำลังพาทุกท่านเดินทางไปยังถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อยู่บนถนนเศรษฐกิจ 1 หรือทางหลวงหมายเลข 3091 มุ่งหน้าตรงไปยัง อำเภอพุทธมณฑล เข้าถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าตรงไปจนถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับเป็นอย่างไร ไปกันเลยครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอกระทุ่มแบนตรงไป พุทธมณฑลสาย 4เราตรงไปครับ เข้าสู่ถนนพุทธสาครหรือทางหลวงหมายเลข 1018 มุ่งหน้าตรงไปยังอำเภอพุทธมณฑล ไปเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 มุ่งหน้าตรงไป ไปอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมใช้ถนนเพชรเกษมเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ไปพุทธมณฑลสาย 4 ตรงไป ขึ้นสะพานข้ามถนนเพชรเกษมข้างล่างเป็นถนนเพชรเกษมครับ มุ่งหน้าตรงไป เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 หรือทางหลวงหมายเลข 3310 มุ่งหน้าตรงไปครับ เข้าพุทธมณฑลเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เป็นทางแยกเลี้ยวซ้าย ด้านขวาไปถนนอุทยานตรงไปไปตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลซ้ายมือครับ พุทธมณฑลขวามือถนนอุทยานเราขับตรงไปครับ ไปทางพระปิ่นเกล้า ไปทางตำบลศาลายาครับ ขับชิดขวาไว้ครับ ไปเบี่ยงเข้าข้างหน้าไม่ได้ครับ ต้องชิดขวาไปเรื่อยๆ ไปอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมใช้ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เราขับตรงไปไปทางพระปิ่นเกล้าขึ้นสะพานลอย เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าตรงเข้ากรุงเทพ เบี่ยงขวาครับเข้าสู่ทางหลัก เบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลข 338 มุ่งหน้าตรงเข้ากรุงเทพยาวเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายเป็นทางขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีครับ ข้างซ้ายข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าใช้ทางคู่ขนานครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปสุพรรณบุรีไปภาคอีสานภาคเหนือเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ขวาไปบางแคตรงไปสมเด็จพระปิ่นเกล้าเราขับตรงไป ไปบางแคเบี่ยงซ้ายครับ ด้านขวามือสถานีขนส่งกรุงเทพหรือสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ด้านขวามือ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 1ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปการเดินทางในครั้งนี้ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ